สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenorshare การตั้งค่า Hard Reset และการ Reset เป็นค่าเริ่มต้นของโรงงานของ iPhone เป็นเคล็ดลับสำคัญสำหรับผู้ใช้ iPhone มาเป็นเวลานาน เรามีเหตุผลต่างๆนานาในการ Reset เป็นค่าเริ่มต้นของโรงงานของ iPhone และเราทุกคนต้องการทราบว่ามีผลเสียอย่างไรหรือเปล่าในการ Hard Reset และการ Reset iPhone เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน ดังนั้นวันนี้จะแสดงให้คุณเห็นว่าการ Hard Reset iPhone คืออะไร และการ Reset iPhone เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานคืออะไร และอะไรที่สามารถ Hard Reset ได้ และการ Reset เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานของ iPhone นอกจากนี้ฉันจะแสดงวิธี Hard Reset และวิธีการ Reset iPhone ของคุณเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานไปชมกันเลย Hard Reset คืออะไร Hard Reset iPhone คือการตั้งค่าอีกคำหนึ่งคือการบังคับให้ Restart Hard Reset เป็นคำสั่งการของ Apple ซึ่งจะพยายามบังคับให้ iPhone ของคุณกลับสู่ภาวะปกติเมื่อมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นบน iPhone ของคุณ มักจะสอดคล้องกับข้อบกพร่องเช่น ติดอยู่ที่โลโก้ Apple หน้าจอสัมผัสค้าง ติดอยู่ที่โหมดการกู้คืน iPhone แถบการโหลดค้าง iPhone หน้าจอสีดำ iPhone ล้อหมุนค้าง หน้าจอสัมผัสไม่ทำงาน และข้อบกพร่องมากมายที่ฉันยังไม่ได้กล่าวถึง ข้อบกพร่องต่างๆทำให้คุณไม่สามารถใช้ iPhone ของคุณได้ คุณสามารถ Hard Reset iPhone ได้ นั่นคือทั้งหมดเกี่ยวกับการ Hard Reset iPhone ตอนนี้เรามาดูการ Reset iPhone การ Reset iPhone หมายถึงทำให้ iPhone ของคุณเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน หมายความว่าการ Reset เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานจะล้างข้อมูลและการตั้งค่าทั้งหมดของคุณ ซึ่งสอดคล้องกับข้อบกพร่อง iPhone ทั้งหมดจะเกิดปัญหาในระบบ iOS การ Reset เป็นค่าโรงงาน ในสถานการณ์นี้สามารถแก้ไข iPhone ได้ทั้งหมด แต่เฉพาะปัญหาที่เกิดจากระบบ iOS เท่านั้น ในการ Reset iPhone เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน ตอนนี้และการ Reset iPhone เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน สำหรับ iPhone หก และรุ่นที่เก่ากว่าให้กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ และกดปุ่ม Home ค้างไว้ รอจนกว่ากระทั่งโลโก้ Apple ปรากฏขึ้นมา จากนั้นคุณได้ทำการ Hard Reset สำเร็จแล้ว สำหรับ iPhone เจ็ด และ เจ็ด Plus ให้กดปุ่มลดเสียงและกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ รอจนกว่ากระทั่งโลโก้ Apple จะปรากฏขึ้นมา จากนั้นคุณก็ได้ทำ Hard Reset เสร็จเรียบร้อยเช่นกัน สำหรับ iPhone แปด หรือรุ่นที่ใหม่กว่าให้กดปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงอย่างรวดเร็ว และกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ รอจนกว่ากระทั่งโลโก้ Apple ปรากฏขึ้นมา ถ้ามันแสดงขึ้นมาแสดงว่าคุณทำสำเร็จแล้ว ต่อไปนี้คือวิธีการรีเซ็ต iPhone เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน การรีเซ็ต iPhone มี สาม วิธี วิธีแรกคือ รีเซ็ต iPhone เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานไปในการตั้งค่าและแตะที่ทั่วไปเลื่อนลงมาแตะการถ่ายโอนหรือ รีเซ็ต iPhone เลือกลบเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมด ต่อไปลบ iPhone จากนั้น iPhone ของคุณจะเริ่มกระบวนการรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน รอจนกระทั่งกระบวนการทั้งหมดจะเสร็จสิ้น iPhone ของคุณจะรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานโดยสมบูรณ์ ถัดไปคือการรีเซ็ต iPhone เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานด้วย iTunes หรือ Finder ทีนี้ฉันแสดงในการใช้ iTunes เป็นตัวอย่าง คุณสามารถใช้ Finder ทำได้เช่นกัน ตอนนี้เชื่อมต่อ iPhone ของคุณเข้ากับ พี ซี หรือ Mac ของคุณ แล้วทำให้ iPhone ของคุณเข้าสู่โหมดการกู้คืน สำหรับ iPhone หก และรุ่นที่เก่ากว่า กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้และปุ่มโฮมค้างไว้พร้อมกัน รอจนกระทั่งเข้าสู่โหมดการกู้คืนปรากฏขึ้น สำหรับ iPhone เจ็ด หรือ เจ็ด Plus ให้กดปุ่มลดเสียง ปุ่มกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้รอจนกว่าเข้าสู่โหมดการกู้คืนเช่นกัน สำหรับ iPhone แปด และรุ่นที่ใหม่กว่าให้กดปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียงอย่างรวดเร็ว และกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ รอจนกว่ากระทั่งโหมดการกู้คืนจะปรากฏขึ้นจากนั้นคุณจะเห็นหน้าต่าง iTunes หรือ Finder ปรากฏขึ้นในหน้าต่างเรียกกู้คืน จากนั้น iTunes หรือ Finder จะเริ่มดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เพื่อรีเซ็ต iPhone ของคุณเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน เมื่อการดาวน์โหลดเรียบร้อยกระบวนการรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานจะเริ่มขึ้น ซึ่งจะใช้เวลาสักครู่ จากนั้นคุณจะเห็น iPhone ของคุณอยู่ในโหมดการตั้งค่า ซึ่งหมายความว่า iPhone ของคุณเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานแล้ววิธีสุดท้ายใช้ได้ทั้ง Hard Reset และ Reset iPhone เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน เราจะใช้เครื่องมือ ReiBoot เป็นเครื่องมือซ่อมแซมระบบ iOS ที่สามารถแก้ไขปัญหาระบบ iOS ได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการ ด้วยคุณสมบัติการ Reset เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานเพียงคลิกครั้งเดียวเพื่อเข้าสู่หรือออกจากคุณลักษณะฟรีของโหมดการกู้คืน ตรวจสอบลิงก์ดาวน์โหลดใต้คำอธิบาย และดาวน์โหลดเพื่อลองใช้งาน เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเชื่อมต่อ iPhone ของคุณเข้ากับ พี ซี หรือ Mac และเปิด ReiBoot เครื่องก่อนเพื่อ Hard Reset iPhone ทีนี้จะแตกต่างกันเล็กน้อย เราจะตั้งค่า Hard Reset iPhone ผ่านการรับโดยออกจากโหมดการกู้คืน คลิกเข้าสู่โหมดการกู้คืน รอสักครู่ จากนั้น iPhone คุณจะอยู่ในโหมดการกู้คืน คลิกออกจากโหมดการกู้คืน รอสักครู่ จากนั้น iPhone คุณจะออกจากโหมดการกู้คืน ตอนนี้คุณได้ Reset iPhone เสร็จเรียบร้อยในลักษณะที่แตกต่างจาก ReiBoot นี่เป็นคุณสมบัติฟรีลองต่อ รีเซ็ต iPhone เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน คลิกตัวเลือกรีเซ็ตอุปกรณ์ที่ด้านล่าง ใช้การรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน ทีนี้จะต้องดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ก่อนเพื่อรีเซ็ต iPhone ของคุณเป็นค่าเริ่มต้น คลิกดาวน์โหลด นานหน่อยขึ้นอยู่กับสภาพเน็ตเวิร์กของคุณ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จให้คลิกเริ่มการรีเซ็ต จากนั้นรีบูตจะเริ่มรีเซ็ต iPhone ของคุณเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน จะใช้เวลาสักครู่ อดทนรอ มันจะจบลงในไม่ช้า เมื่อกระบวนการสิ้นสุดลง คุณจะเห็น iPhone อยู่ที่หน้าการตั้งค่า iPhone รีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานเรียบร้อย การตั้งค่า Hard Reset และ Reset iPhone เป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานด้วยเครื่องมือ ReiBoot สะดวกเลยทีเดียว ลองเลย โอเค นั่นแหละคือวิดีโอทั้งหมดของวันนี้ ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ถ้าชอบยกนิ้วให้เราติดตามเราเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ